สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่น่ารักทุกคนนะครับ เพื่อนๆที่รักไก่แล้วก็ไก่ก็รักเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาดูนะครับ เด็กๆนะครับ วัยประมาณ4 เดือนนะครับผม4 เดือน 4 เดือน 5 เดือนนะครับกำลังรับทานอาหารนะครับ อันนี้นะครับ ดูนะครับ ไก่สาวนะครับ ตัวนี้เป็นไก่สาวนะครับสำหรับอันนี้นะครับ ตัวแดงจุกนะครับ และอันนี้ครับก็เป็นไก่สาวเหมือนกันนะครับ คิดว่าน่าจะพร้อมนะครับ น่าจะพร้อมไข่นะครับ เดือนหน้าก็น่าจะพร้อมไข่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ครับ ตัวส้มจุกนะครับ แล้วก็แดงจุกตัวนี้นะครับ ไม่นานน่าจะพร้อมไข่แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ไก่สาวนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับ รอบนี้ไก่สาว1 2 3 4ประมาณ6-7 ตัวนะครับ ไก่สาวนะครับ เดือนหน้าน่าจะพร้อมขายได้แล้วนะครับ พาเพื่อนๆมาแวะชมนะครับ พอดีให้อาหารกลางวันนะครับ เห็นเด็กๆนะครับ อยู่เหงาๆครับนี่ครับ ไก่รุ่นๆนะครับสำหรับไก่รุ่นโตก็ทยอยแบ่งให้เพื่อนๆไปหลายตัวแล้วนะครับอันนี้